สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้เราก็อยู่กับไฮคนเดิมนะฮะ
ครับเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวไฮแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยละกันครับ
ครับก็ชื่อไฮนะครับผมชื่อจริงชื่อศรุญสธรธนวัชรวัฒน์ครับ
อ๋อไฮเรียนอยู่ที่
ม.รังสิตครับ
คณะ
นิเทศศาสตร์สาขา
อ๋อ
ภาพยนตร์
ปี
ปีสองครับ
ปีสองนะฮะโอเคผลงานที่ผ่านมาหรือกำลัง on air อยู่เนี่ยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ผลงานมีที่ผ่านมาก็คือบ้านนี้หัวใจมีฝันครับช่องทรู
ช่องทรู
แล้วก็ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ก็คือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับ
อืมอันนี้คือเล่นมานานแล้วใช่ไหมฮะ
เล่นมาก็ประมาณ2 ปีได้
อืมถือว่ากลุ่มแฟนคลับเป็นไงฮะหนาแน่นไหมฮะ
ก็พอมีบ้างเด็กๆเด็กๆนี่คือเด็กๆประถม
อ่า เด็ก
ครับ
<laughs> เฮ้ยแต่ผมว่าคุณก็น่าจะมีแบบสาวๆมากรี๊ดอยู่นะ
ก็พอมีบ้างก็เด็กๆประถมเนี่ยแหละฮะ
<laughs> โอเคไฮอ่ะเรารู้จักไฮไปคร่าวๆแล้วเราอยากรู้ว่าไฮเนี่ยเข้าวงการมาได้ยังไง
เข้ามาเหรอครับตอนนั้นก็ เริ่มแรกจากการประกวด
อืมประกวดอะไรฮะ
ครับก็ประกวดแก๊งน้องใหม่เนี่ยตอนนั้นคือเขามีประกวดคือทุกภาคเลยประกวดเข้ามาในแก๊งน้องใหม่แล้วก็ ลองไปดูโดยที่ไม่เคยผ่านประกวดการที่ไหนมาก่อนเลย
อันนี้คือเวทีแรกเลยวันเถอะ
เวทีแรกเลยแล้วก็อ้าวได้ด้วยติดติดซะงั้น
ติดเลย <laughs> งงไหม
แล้วก็เราก็ทำการแข่งขันในรายการนั้นด้วย
อ๋อ
ก็คือใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง เหมือนแบบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
กดดันเนี่ยโทษนะฮะ
กดดันไหมไม่กดดันเลยเพราะเป็นตัวของตัวเองเลยครับ
สนุก อย่างนี้เลย
ใช่
ไม่ต้องมาปั้นหน้าปั้นตาเลย
ไม่ต้องมาเสแสร้งเลยแหละ
โอ้นี่คือจุดเริ่มต้นของไฮคือการประกวดคือเวทีแรกและเวทีเดียว
ครับ เวทีแรกและเวทีเดียว
โอ้น้อยคนนะที่เป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คืออ่ะเรารู้แหละว่าไฮเนี่ยประกวด
ครับ
เราอยากถามว่าเอ้ยแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องประกวดเราต้องผลักดันตัวเองอะไรเงี้ย
ตอนนั้นไม่มีแรงบันดาลใจเลยดีกว่าเรียกว่าแบบ
ไม่มี
ไม่มีเลยคือตอนนั้น มันคือเมื่อก่อนเป็นคนขี้อาย ขี้อายแล้วคือแบบเออเป็นคนขี้อายแต่คืออยากจะชนะไอ้ตรงเนี้ยอยากทลายกำแพงตรงนี้ออกไปแค่นั้นเอง
โอ้นี่คนขี้อาย
โดยที่ไม่มีแบบเป้าหมายว่าอยากจะเป็นดาราอะไรอย่างงี้ไม่มีแค่อยากจะข้ามไอ้ตรงตรงที่เราแบบเขินอายแค่นั้น
มันเป็นปมเราว่าเถอะ
เป็นปมเรา
คือ
อยากจะแก้ปมตรงนั้นฮะ
อยากแก้ปมแต่มันได้สองต่อเลย
ใช่มันกลับได้แบบ
อืม
ผลที่แบบผลลัพธ์ที่เกินคาดหมายครับ
แล้วอ่ะเรารู้แหละว่าไฮเล่นเล่นละครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมอยากทราบว่าคำว่าอาชีพนักแสดงของไฮเนี่ยนิยามมันคืออะไร นิยามที่เราเรียกตัวเองให้เราเนี่ยเป็นนักแสดงนะ
อืม
นิยามสำหรับเราคืออะไรครับ
นิยามของนักแสดง
มันพิเศษกว่าคนอื่นไหมหรือมันต้องทำอะไรยังไง
มันไม่พิเศษกับคนอื่นก็คือ นักแสดงก็คืออาชีพนักแสดงคืออาชีพหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือคนส่วนใหญ่จะมักเรียกว่าดารานักแสดงแต่คือสำหรับผมคือมันแยกกันดาราเนี่ยคือคนที่มีชื่อเสียงแบบเซเลบริตี้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
อ่าเซเลบไปเลย
เออแต่ไอ้นักแสดงเนี่ยอาชีพนักแสดงก็คือการมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ถ่ายทอดออกมาทางการแสดง อืมนั่นแหละครับ
อืม ยอดเลยคุณนี่
ครับ
ไม่ถือตัวไม่อะไรนะ
ไม่ถือตัวครับ
ไม่ต้องมาคิดว่าเราต้องแบบเฮ้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้
เราเต็มที่นะ
มันไม่เหมือนกันคือเราต้องถ่ายทอด ในการแสดงของเราเรา เหมือนเราต้อง keep character
ครับ
ในตัวละครแล้วถ่ายทอดให้คนดูดูรู้และเชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นจริง
อืม ไฮนี่เป็นคนที่ ตอบได้อย่างจริงใจจริงนะถ้าที่ผมสัมภาษณ์มา
ๆอ่าจริงใจครับ
มุมมองของนักแสดงที่มี ต่อละครไทยอย่างเงี้ยละครที่เราเล่นๆหรือที่เราได้ดูแบบเพื่อนๆพี่ๆในวงการเขาเล่นมุมมองของเราในฐานะนักแสดงที่มีต่อละครไทยอ่ะ
อืม
เป็นยังไงอ่ะผมอยากรู้มันต่างจากคนข้างนอกไหม
มัน ละครไทยคือคนไทยก็ต้องดูละครไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มัน คือละครไทยมันไปเปรียบเทียบกับละครของต่างประเทศเนี่ย มันเปรียบเทียบกันไม่ได้
อืมทำไมฮะเพราะว่า
ใน เวลาการ acting การใช้คำพูด สำเนียงอะไรเงี้ยคือมันต่างกันอยู่แล้วครับ
ครับ
คือละครไทยมันก็มีเอกลักษณ์ของละครไทยมีกลิ่นอายเอาไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำเน่าอะไรเงี้ย
น้ำเน่าใช่ครับ
มัน เป็นคำของไทยเรียก
มันเป็น pattern เป็น pattern
ใช่มันเลยตีโจทย์มันเป็นอย่างนี้มากกว่า
อืม แล้วหลังพักหลังๆนี้คือถ้าพูดถึงเมื่อ2-3 ปีก่อนเนี่ยซีรีส์นี่ก็เริ่มเกิดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วผมอยากจะถามว่าไฮเนี่ยมีมุมมอง ต่อซีรีส์อ่ะ มันแตกต่างจากละครไทยยังไงอ่ะอันนี้คือผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าเราทำบล็อกเนี่ยแล้วก็เพื่อจะตีแผนในด้านของละครกับซีรีส์ใช่
อืม
สำหรับตัวเราแล้วมันแตกต่างยังไงอะ
อย่างของผมก็คือที่เล่นมามันก็คือเป็นซีรีส์ละซีรีส์น้องใหม่
อ่า ใช่
อ่าเพิ่งจะมีไปปรับเปลี่ยนคือไปเล่นละคร
ครับ
คือแบบละครหลังข่าวเอออะไรประมาณนี้มันมีความแตกต่างก็คือ
ละครเลยอะนะอ๋อ
เทคนิคการเล่นอาจจะแตกต่างกันนิดนึงแต่ผมว่ารวมๆมันก็คล้ายๆกันครับ
ครับ production อะไรอย่างงี้ก็คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลยใช่ ฮะ
แต่กลุ่มคนดูนะส่วนใหญ่วัยรุ่นเขาจะดูซีรีส์ใช่ไหมฮะ
มันใช่สักส่วนใหญ่คือซีรีส์เดี๋ยวนี้มันเน้นวัยรุ่นมากกว่าคือซีรีส์แบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่ ส่วนใหญ่ ฮะ
ครับมัน
มันก็มีความน่าสนใจกว่าละครอยู่
ใช่
ก็ถือว่ามันอาจจะแตกต่างกันในเรื่องใน part ของ อ่ากลุ่มเป้าหมายคนดูมากกว่าแต่จริงๆคือในฐานะที่เราเอ้ยเราเป็นเบื้องหน้าเราได้เห็นเงี้ยคือทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้านี่แทบจะคล้ายคลึงกันหมดเลย
ใช่ครับ อืมคล้ายๆกันครับ
โอเค อ่าเรารู้แล้วว่าละครกับซีรีส์มันเป็นอย่างนี้ เราอยากจะถามไฮว่าเฮ้ยแล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเรา ใช่
มันให้ประโยชน์มันให้เยอะนะครับแต่อยู่ที่ว่าคนดูที่รับเนี่ยมันได้รับหรือเปล่า
อืมอืม
คือเราดูว่า เราเสพข้อมูลมาเนี่ย เราก็คิดตามด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่อินแค่ณตอนนั้น คือรู้ว่าตัวละครเนี้ยมันไม่ดีแต่ว่าเราก็แค่จำว่ามันไม่ดี
ครับ
ใช่
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
อยากฝากอะไร แบบว่าผลงานตัวเองตอนนี้คือทั้งในอนาคตอันเร็วๆนี้หรือว่ากำลัง on air อยู่ฝากได้เลยนะฮะตอนนี้
ก็อยากจะฝากตอนนี้ก็มีละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ ที่กำลังถ่ายทำตอนนี้ก็อุบัติรักเทวาครับ
อืม
ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
โหช่องไหนฮะเนี่ย
ช่อง True for You ครับ
True for You ญี่ปุ่นเราได้ไปไหม
ไปสิครับโอ้โหพลาดที่ไหนอ่ะ
ว้า ไม่พลาดนะแบบนี้
โอ้โหเด็ดเลยแหละ
<laughs> อะไรเด็ดนะฮะ
<laughs> ฮะเมืองเขาเด็ดครับอากาศมันเย็นสบายดี
อ๋อ ครับก็นี่ก็คือคุณไฮน้องใหม่บริสุทธิ์
ครับ
บริสุทธิ์ไหมฮะ
อ่ะบริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ <laughs> โอเคก็
บริสุทธิ์สิคุณโอ้
<laughs> โอเคก็คุณผู้ชมก็คงจะเห็นความน่ารักของเขาแล้วใช่ไหมเขาเป็นคนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ เป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรผมรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆครับ
ไม่เฟกไม่เฟก เฮ้ย
โอเคก็ยังไง
ครับว่าไง
<laughs> ก็ขอบคุณคนดูแล้วกันขอบคุณไฮมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ